สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงรายได้นะครับของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างก็คือ ให้เช่าปกตินะครับ จัดแข่งแล้วก็ ทำ Academy นะครับ ทั้ง 3 ส่วนนี้ต้องเป็นส่วนประกอบกัน เรามาดูเรื่องของวันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องของ การทำสนาม ตอนจัดการแข่งขันนะครับจัดการแข่งขันเนี่ย รายได้เนี่ยนะครับมันจะมาจาก การขายสินค้านะครับจะขายน้ำขายขนมนะครับขายเครื่องดื่ม นะครับต่อ การจัดการแข่งขัน 1 วันเนี่ยนะครับรายได้หลักนะครับจะมาจากส่วนนี้ซึ่ง บางที่เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับว่า มีอยู่2สนามนะครับรายได้เนี่ย จัดการแข่งขัน1วันเนี่ยรายได้ ตัวเลข6หลักเลยนะครับ ก็มีนะครับหลายสนามแล้วนะครับที่ แนะนำผมเข้ามานะครับก็ให้ข้อมูลมานะครับการทำการจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับ จะจัดเองหรือว่าจะให้เช่า นะครับ จะมีกลุ่มที่เขาเป็นคนที่จัดการแข่งขันมาเช่าสถานที่อะไรเงี้ยนะครับเราก็ขอว่าเรื่องการขายน้ำขายอาหาร ขายเครื่องดื่มขายขนมอะไรพวกนี้นะครับก็ขอให้เป็นทางส่วนของสนามนะครับส่วนค่าใช้จ่ายสนามในการเช่าสนามเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของสนามคุยกับผู้จัดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับการจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับขึ้นมัน รายได้นะครับที่จากการขายสินค้าเนี่ย มาจากประเภทในการจัดการแข่งขันเช่น จัดการแข่งขัน เด็กๆนะครับ เด็กๆเนี่ยก็จะขายของได้แบบนึงนะครับถ้าจัดการแข่งขันผู้ใหญ่ก็จะขายของได้อีกแบบนึงนะครับ